หรือสามวันหรือเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนแล้วแต่สะดวกประมาณนั้นเห็นไหมคะสวัสดีค่ะเปิดหน้าเปิดตาทักทายนะคะเสื้อประมาณว่าคนที่เราที่พันหาว่าคนที่ออกมาหายความหลูกของคนคนอื่นน่ะถามตัวเองว่าตัวเองพร้อมหรือยังหายไมได้นลเนื้ออย่างเงี้ย เก็บไว้ดีๆลูกอันนี้ตัวที่อยู่ในดินสอรหรือเปล่าไม่ใช่อะ่ะน้องไม้เมลไมหรอยาวรูไลวันนี้จะสะผมให้น้องดีไหมเนี่ยใข่คือมีไข่อยู่เดี๋ยวไข่เดี๋ยวไข่ขึ้นเดี๋ยวลดก็เลยไม่อยากจะอาบสวัสดีค่ะอุย้ยคิดหอดกูรู้อันนี้อันนี้บอล,ลืมเลย บม่ลืมเลยพูดจีแนะน้ำยายสังมาตาใดเท่าใดแล้วคุณวรวุฒิไม่ได้เจอกันโดนยายสังไม่ได้อ่านคอมเมนต์กับขอโทษขออภัยเด้อยายสังไปลังเสร็จคาเดวอาก็ลินล้วนคาเดวอากอลินล้วล้วล้วไปนะคะคุณลำดวนเบิ่งจากอขออภัยนะคะอืมจะติดหลานใช่ไหมปกติแล้วถ้าคนนึงเป็นจะเป็นน้ำกันเหมือนเนี่ยไหมค่ะแห้งหูว่ามันยากพอได้แห้งบืนประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะทักทายเอากันเดอประมาณเนี่ยคือยิ่งอยากรู้ยิ่งภาพนี้มันเป็นแค่ระยะสั้นมันเป็นแค่ระยะสั้นช่วงนี้แม่ก็จะแบบก้มๆนานๆหน่อยอะไรประมาณนึงก็จะไปง่ามบอกเขาราะว่าลูกเบื่อดูเหลือเกินพังเน่เออประมาณว่าเขาก็เป็นเาลงไต่เชื่อต้องแบบไปตามตอบคอมเมนต์เออไปตามไปหาเพื่อนเพื่อนมาหาเราเราไปหาเพื่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็แบบไม่ได้ไม่หนูเลยเขาบอลลืมจังไรกับบอลลืมนะคะคนตัวผ้าเข้ามาจังสนจังสีมีปัญหาอย่างตะที่กั คุณวุฒิเนาะผ้าซอยแย่แก่ไขตรงนั้นตรงนี้นะคะยังมาลืมนะสวัสดีค่ะ้ยคิดหอดกูรูอันนี้อันนี้บลืมเลย <laughs> บลืมเลยพูดจีแนะนํำยายสั่งมาตาใดเท่าใดแล้วคุณวรวุฒิวัเจอกันโดนเครื่องมือครบ ทุกตัวแล้วนะคะสามารถสั่งไล่ได้ได้แล้วแต่เหลือแต่โปรแกรมสมาชิกที่เขายังไม่ปล่อยใช่ไหมคะมาถึงว่าที่ทีเพิ่นห้สั่งเดือนนี้โอเคคุณก,ก็เดือนไปแล้วนะคะก็ก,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 ก็ไม่รู้เป็นด้วยอะไรด้วยแบบ่าตง,งอาจจะลงมผัพเพิ่มหรือเปล่าหรืออะไรอีกหนึ่งก็คือผาพเกา่าๆคนกับย่างต่างคือเก็บมาถ่ะคะสวัสดีค่ะ,ะกินข้าวก่อนอานาะ <laughs> ทุกสิ่งย่างที่ที่ที่เฮ็ดที่หวังที่ตั้งใจอยู่นะคะขอให้สําเร็จรุ่งร่วงก็ได้ด้วยดีทุกคนนะคะ,ะมาส่งกําลังใจค่ะเป็นว่านอนเหมือนเดิมก็มีเวลาน้อยมากอยู่กับโทรศัพท์ประมาณนั้นแม่ลูกอ่อนค่ะเป็นแม่ลูกอ,อ,อ่อนกัดกัคือกันกับติดกับไปหาพันย่านบอกพิษยันแบบติดแดงเนะาะนี่สังกับขอบอกแบบอือกันป่านนี้แล้วนะคะอ่า เมื่อไหร่เมื่อนี้ฝนจิตกมันเอเะีรยวออกข้างนอกก็เป็นคืมๆอยู่นะคะเป็นคืมๆอยู่กับหอดใวลากกับยานจิตกเยอคือเกาล่ะค่ะคิดวลาแยกสังวาเข้าไปจนแบบสามารถที่จะรับไล่ได้ค่ะได้สั่งมาคิดเบื้องมายากมากเลยอยากอยากยออยากอยอ่ตอนแรกอันท so ี่มันจากง่ายงานอยากเรียนรู้อยากรู้อยากรู้ใช่ไหมพ่อพ่อรู้ไปเป็นสเต็ปก็ใช่ไม่จากกรบบอกใช่ใช่ไหมลูกแต่มันนานได้กลับบ้านนานได้กลับบ้านอ้าวก็ต้องเรียนตามเวลา อินเทอร์เน็ตแม่จา๋าชอบมีปัญหาเวลาไม่จ๋าอะไรนอนเหมือนเดิมก็มีเวลาน้อยมากอยู่กับโทรศัพท์ประมาณนั้นแม่ลูกอ่อนค่ะเป็นแม่ลูกอ่อนมาต่างหากใช่ไหม <c oughs> มันมาต่างหากแล้วเนาะใช่ไหมลูกใช่ไหมตัวเองมีรายได้หรือยังตัวเองรับรายได้หรือยังถึงจะออกมาให้ความรู้ <c oughs> ให้อ่ะประสบการณ์ของคนอื่นความหมายเพิ่นก็คือว่า นะคะ,อ,ะอ่ต่อต่อเหมือกี่นะคะโบนัสโบนัสบอกเลยว่าโอเคมากๆเลยแต่ว่าเขาต้องขยันคือเรายังไม่ดังเราชอบไอนีโก,อก้อันนี้ยางโอเคช่วยโกโจเองค่ะ อาหารโกโจเน,น้องไปหาน้องไปหาแก๊บบี้สองร้อยสามร้อยแล้วเนี่ยมันก็เป็นตาข่าจเจ้าได้นะอกค่ะเป็นตะมันผ่องค่เป็นแบบนั้นเป็นตะมันนะคะคนกบบที่ดีกับคนเขาจัดส่งแบบคุยกันหลายคนแม่กับเราเห่าแม่ประมาณนี้มื่อนี้คุยโดนอุ้มเนี่ยลฟ์กระพร้อมกระทิศน้ำหลานเนี่ยเดี๋ยวกับฟูดเราไปกระเสือกกระสนไปประมาณนั้นเพิ่นเนี่ยไหมคะ่ะแห้งหูว่ามันอยากพอได้แห้งบืนประมาณนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีสวัสดีค่ะทักทายเอากันเดอ้อประมาณนี้คือยิ่งอยากรู้ยิ่งหลังก็จะเป็นนนประมาณั้ ร้านไดสั่งก็จะเป็นประมาณนั้นล่ละคะ่ะน้องน้องหยิบป,ปกากกากับกระดาษให้แม่จานเร็วๆประมาณนั้นนะคะครูสงโอสงขาสงขาออกส่เขตดสวนดินจีหรนะือยังประมาณนี้นะคะก็แด่ก็เป็นกําลังใจให้เห้อคือเกาล่ะคือหอดขุดขอกทุกคนคือเกานั่ะล่ะ,ะคะ่ะห้องด้มาน้ำกัน <c oughs> สวัสดีค่ะนะคะยืนยันตัวตนเฉยๆคะ่ะกําลังใจมาสองสอง มาส่องแอบส่องเขาแอบส่องอยู่แอบมองเธออยู่นะคะประมาณนั้นแอบมองเธออยู่นะคะมึนเห็นไหมคะแห้งหูว่ามันอยากก็ได้แหงบืนประมาณนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีสวัสดีค่ะทักทายเอากันเด้อาณเนี่ยคือยิ่งอยากรู้ยิ่งสวัสดีทุกคนในห้องนี้นะคะสวัสดีทักทายเกีนน่ยวก้อยเกี่ยวแแกเอากันเด้อค่ะนะคะคุณคุ้บูดนี่เป็นปรมาจา์หละล่ะคุ้นมากตงแต่อในในในช่อง การทั้งในกระดิง่งแจ้งเตือนมาบอกว่าให้เริ่มละหายทอดสดโตต่อไปอยประมาณนี้นะยายสั่งก็เลยออกมา่ลไจักนอนห่วงเขาเลยเนาะเขาก็เป็นห่วงว่าเขาเห็นห้าเบิร์หลายกระยาณเสียสุขภาพาโน่นนี่น,นั่นเขาก็ว่าไปประมาณนี้นะคะคุะคณบุญเปรียงไหนเนาะสบายดียายสั่งอ่ะไปซ่งไปส,ไปสาขาจังไรก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อค่ะขอให้สําเร็จเด้อปุ้ยเห็นอย่างยายดอกกับเป่ามาเป่ามาเห,ห็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยเดี๋ยวก็สำเร็จสำเร็จเองลหลายยายคุณคบุญคน รือว่ามันยอันนี้คือตัวเดียวกันไหมไม่ใช่ไม่ใช่ใชอ,อันนี้คือตะเกียบอันนี้จังไหเป็นใจังไหร่คะโอเคปะคะ<ำ>พังยังยังยุงหมองเตาดีเนาะค่ะน้องยังยุงหมองเตาน้องแย่สามตะจอบมยนยเอ๊ะเิ่นเิ่น <laughs> บอกเลยคุณคุณหูสตรีมรเนี่ยสังเรเห็นอย่างเนี่ยังเห็นเลี้ยวเห็นอยู่ค่ะเลี้ยวเห็นทุกมือ,อยกขึ้นทุกมือหายยุกเต่มมือละนิดละน้อยละนิดะนะคกันประจันยู่แล้วายดอกอนะคะายดอกไม้นะคะกันประจันยูน่แล้วนะคะแล้วคุณครูคณิตเนี่ยแบบเขามาได้ไล่ไหมอย่างสีนะคะแล้วัคุณแม่ยวนอย่างเงี้ยน้องยิบากา,ก,า,ก,ากับกระดาษภาพนี่มันเป็นแค่ระยะสรรั้นมันเป็นแค่ระยะสั้นช่วงนี้แม่ก็จะแบบก้มก้มนานๆหน่อยอะไรประมาณนึงก็จะไปง่ามบอกเขาเพราะว่าลูกเบื้องดูเหลือเกินพักนีน โอประมาณมาเขากเป็นคนเขาบอลลืมจังไรกับบอลลืมนะคะคนตัวผ้าเ่อไหจาังสันจังสีมีปัญหาอย่างตะกีกับคุณวุดเนาะผ้าซอยแยกแก่ไขตรงนั้นตรงนี้นะคะย่างบอลืมนะ <c oughs> ให้เท่า <c oughs> ไหร่ <c oughs> อาการไม่ค่อยดีอุย้ยนี่ นี่มันหลักมันแพงเงนินนะเนีบอกเลยคนณคุคนุูดสตรีมแน่สังเรเห็นอย่างแน่จังเห็นเลี้ยวเห็นอยู่ค่ะเลี้ยวเห็นทุกมือ,อยกขึ้นทุกมือหอยอายยกเติมมือละนิดละน้อยละนิดเราหนดซึกนะคะเห็ดมาน้ำกันเอออยากทานคือห้าความหวังของห้านะคะอยากไปออยาก เก้าคามมองนี่เก้าคามมองนี่คนถึงย่งบอกไปเขดสวนดินจีหรือยัางประมาณนี้นะคะก็แบบก็เป็นกําลังใจให้เธอคือเก่าลหละคือหอดสุดพอทุกคนคือเก้าะน่ะระคะห้องอะไรมา่าน้ำเดือนนี่โอเคขุค่นก็ก็เดือนไปแล้วนะคะก็ก็ก,ก,ก็ไม่รู้เป็นด้วยอะไรด้วยแบบญาติอาจจะลงมผักเพิ่มหรือเปล่าหรืออะไหนั่นก็คือผับเกา่าคนกัย่งตา่างคือเก็บมากในในในช่องอการในกระดิง่งแจ้งเตือนมาบอกว่าให้เริ่มละหายทอดสด เออตอยประมาณนี้นะยายสังก็เลยออกมาเลไ่จักน้องแกไม่หายไปไหนยาพวจ้คุณนะเด็ตไม่จ๋าหะเด็ดเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็คืนมายบวยายอลสดยายสั่งกับเห็นจะเถื่อนยายล่งแล้วยายสั่งจังเข็ญทุกเชื่อปมพรเหาไร่พ่าเป็นเวลาก็ทัมาในของยายสังก็คือกันพาเดี๋ยวก็คืนมาเมาเาาว้า สองหน้าออก็หมดแหละแบบคุยกันหลายคนแน่กับแม่บอกเหี้แน่ประมาณนี้เมื่อนี้คุยโด่วนตรงไหและกระพร้อมกับทิดน้ำลายเนี่ยเดี๋ยวกับฟูเบาไปกับเสื้ออึดใส่หนังไปประมาณนั้นเห็นไหมคะเห็นสวัสดีค่ะเปิดหน้าเปิดตาทักทายนะคะเสื้อโอ้โหปิดก่อนระวังๆโอเคครบไหมอะไรน้องครบไหมลูก อะไรนะไม่ครบอะไรเนาะนะคะจังไรกก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะขอให้สําเร็จเด้อผู้ใดเห็นอย่างง่ายดอกกับเปล่ามาเป่ามาเหตดไปเฮ็ดไปเลยเดี๋ยวก็สำเร็จสำเร็จเองลหลายย่ายคุณหมุดคนไ,ได้กับปาโลกแบบไล่ได้ออนไลน์เลยคุณบอกเลยว่าถ้าไม่แน่ใจตัวเองน่ะไม่ว่าต้องไปบอกว่าต้องไปแนะนําผู้ใดเลยคนวางสิเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกไปในทางผิดๆมั่งสองคนมีแม่เขากับแม่จา่าแม่ยายคือแม่จา่า แย่กับแบบเขาก็เลยบอกว่าอ่ะอ่าน้องเป็นไปโรงเรียนน้องเอาโควิดไปติดเพื่อนเขาว่าไงก็เลยบอกใครบอกว่าน้องเป็นโควิดน้องอย่าเวลาไม่ตรงสักวันเอาที่สะดวกเอาที่ตัวเองสะดวกนะคะอันนี้อยู่ บ้านวันนี้อัแน่แหละค่ะโอเคบอกเลยว่าโบนัสโอเคโอเคมากๆสำหรับคน้าของเองนะไม่ไม่คิดแต่ว่ามือละซี่ละกหาเหรียญเจ้าจะลอาคนมือละย่านว่าออกมาให้ความรู้พิษพิษในในในช่องคนคนใหญ่อ่ะคนที่แบบว่าให้ให้ความรู้กับอ่าคนที่เห็ดไลน์ลไปไหนตัวโ,โกโจหายตัวโ,โกโจหรอโก,โกโจโกโจแล้วล้ไอ้ตัวอะไรนะตัวเขาผู้ผู้หญิงอะ่ะชื่ออะไรเขาชื่ออะไรนะน้อยหายดูเลียว จะมาสตรีมบ่อดเลยนนองนนองสุนันนะคะสตรีมย่าเหือย่าย่าปฏิทโหาหนูอยู่สตรีมน่ยย่าย่าสาระอปู่สตรีมกับโบนัสเป็นอันเดียวกันเพล่นหวาสวัสดีค่ะน้องคนสวัสดีค่ะน้องคนเก่งเอาสวัสดีเขาบอกแบบโหดีมากเลยเขาบอกว่าอ่ะยังแบบว่าแต่แต่อะไรน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายทั้งหลายแต่เขาบอกว่าเลยว่ายายสั่งไลน์นี่ก็คือแบบบด้คาหวังอย่างบอยายสั่งไลน์บ่อบบเป็น